มารื้อกันต่อ
มีอะไรบ้าง
นี่ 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 เบิ่งไงอยู่ พูด
อ้าว โว้ กีตาร์ฮ้างก็มี
กีตาร์ไฟเหรอ
เออ ไฟแหละ ไว้ๆ นี่สิได้เป็นกีตาร์ไฟจูด เออ
อย่าถิ่มต่อเฮ้ย
กีตาร์ไฟแท้ๆ แล้วได้เป็นฟืนแท้ๆ ล่ะ นี่พี่น้องเอ้ย กีตาร์ไฟมันสิได้กลายเป็นแนวออยไฟ โอ้ย ปลวกกินหมดครึ่งหนึงแล้ว
โอ้ย ไม่ได้นะ
ตัวใดมันบ่เป็นตาเอาจูดถิ่มอยู่นี่เลย เอากองเอาเนาะเฮ็ดหม่องนี่หม่องจูดเลย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ทรัพย์สมบัติเพิ่นขนออกมา ปาดโธ่ ตัวใดบ่เป็นตาจูด โอ้ กีตาร์เพิ่นยังอยากได้อยู่เด้ เพิ่นยังคักอยู่เด้ เพิ่นว่า เพิ่นยังเอาไว้แบบเบิ่งเป็นความหลังอยู่เด้ <laughs> กำลังเคลียร์ของออก เดี๋ยวผมสิไปงัดสังกะสีแจนี่ออกก่อนพี่น้องเอ้ย นี่สังกะสีแจนี่ เดี๋ยวงัดก่อนมันงามอยู่ ให้คุณพ่อเพิ่นขนของที่เพิ่นอยากได้เอาออกซะก่อน
ได้เบิดเลยนะ
เจืออย่าเหยียบตะปูนะ
โอ้ย ดูนี่ ตู้อีก นี่อีก
โอ้ ตกใจ <laughs> อ้าย ห่างเลย ตกใจหมา นึกว่าโตอีหยัง สบายใจอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยัง เพราะว่ามีหมา คันมันมีงูมันก็สิได้กินอยู่ดอก คันว่าเก็บทองได้บาทหนึ่งนี่เฮ็ดจั่งใด แบ่งกันบ่
แบ่งแล้ว ผู้นางเบิ่งก็เอานำใด
แบ่งกันเนาะ สี่คน สี่คน ทองตอนนี้อันบาทหนึ่งก็ 6-7 หมื่นเนาะ 60,000 เนาะ
ข่อยขอนำเดียวกันเนาะ
คนละหมื่น โอ้ คนละ 20,000 ได้อยู่ได้เฮานี่ <laughs> โอ้ ปวกกินเบิดแล้วไม้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ <laughs>
ยาแนวเหลือง
ยาแนวเหลือง โอ้ย ยาอยู่ไสนอกบัดนี้
เอาไว้ดูเลย
ไว้
เพราะว่ายามเฮาถูแล้วมันเปื้อนมันหยังเฮาต้องยา
เออ ไว้
ไปจะไหนเอาเมื่อไปจะตายไปอยู่กับคนอื่น
เครื่องไม้พี่น้องเอ้ย นี่คือสภาพไม้ ไม้เนื้อดีทุกท่านเลย สามารถเอาไปสร้างต่อได้นี่ สร้างฮังปวกได้
โอ้ ลืมไม้ร้อยเลย
โอ้ มีหันไม้ร้อย เออ เฮ้ย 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 เอา เฮ้ย จัดการ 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 ไป ไปพุ่น ไปพุ่นแล้ว ปัดโธ่ เฮ้ย จับปุ๊บ จับปุ๊บ โอ้ย หมาพี่น้องเอ้ย บ่ทันหนู
ในห้องว่าหนูอยู่พี่
โอ้ย เฮ้ย จับ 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 อีกตัวหนึ่ง ไปแล้ว เฮ้ย จับ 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 บุด บุด ขึ้นแบบ โอ้ย หลายขนาดเลย หมาเสื้อมือขนาดเลย โว้ย
หนูจะเหยียบผู้ดัง
หนู หนูสามสี่โต หมากัดบ่ได้พอโต เออ หมาตัวนี้คือจะมาหมานแต่ละบัดนี้
เขาได้เขียนพินัยกรรมไว้ให้ เขาคือสิ้นพินัยกรรมกันในหนังเรื่องอันนั้นนะ
เออ
รักที่เธอลืมเนี่ยหนังเรื่องนั้น
เอา เรียบร้อย ไม่ทันแล้ว เมื่อกี้ตั้งสามตัวเมื่อกี้นะ ทันเห็นหรือเปล่า
ไม่ ของดีๆ มันไปเท่านี้เลย
ร้อนไม่มีมาให้อาบน้ำเลย ร้อนมากเลย แม่ร้อน
นี่นั่นเนี่ยบ้านเนี่ย